ครับนี่คือ คือบรรยากาศครับผมก็คือ รูปพระเจ้าแผ่นดินครับผมเพราะว่า บอกว่าต้องเอาไว้ที่สูงๆที่ต่ำไม่ได้นี่คือรูปในหลวงของเรานะครับอันนี้เป็น ของที่นะครับผมที่ชนชาวไทยนะครับผมพูดว่าไทยเลยก็แล้วกันครับผมอยู่ดอยอ่างขางครับผมเพียงแต่ว่า เขาไม่มีโอกาส ครับผมเหมือนเราอันนี้ก็จะเป็น นี่ครับภายในครับผมเห็นไหม จะมีรูปในหลวงของเราทั้งนั้นเลยครับผมนี่นี่นี่คือความจงรักภักดี ที่มีต่อในหลวงของเราครับผมนี่เขาเขาจะอยู่อย่างนี้ครับผมแต่นี่ นี่ครับ เขาจะชอบ โอ้อันนี้มาได้ไงเนี่ยครับผมให้มาตั้งแต่นี่เลยเนี่ยนะปฏิทินไม่ได้เอามาเลยเนี่ย น้องซ้ำซากเนี่ย
ไม่ได้อ่ะพวกนั้นเอากลับบ้านไปหมดดิพนักงาน
อันนี้ครับอันนี้อันนี้อันนี้นี่ครับเอามาให้ตั้งแต่ปีห้าแปดครับผมอันนี้คือเทศบาลตำบลหนองซ้ำซากอ๋อน่าจะเป็นทาง เสมียนคุณปุ๊กมั้งเอามาให้เออนี่ตรงนี้ครับผมอันนี้ก็ เสื้อผ้าครับอันนี้เราเอามาแจกครับผมเขาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเราแต่เราอะไรมีอะไรพอแบ่งได้ก็แบ่งกันไปครับตรงนี้ เออก็เขาอยู่กันแบบอืม นี่แหละครับผมก็อันนี้คือง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับผมไม่ยุ่งยากอยู่กันง่ายๆนี่นี่นี่คือ นี่ครับดูป้ายนี่ครับแม้แต่ประตูครับผม สวัสดียินดีต้อนรับ ครับผมอันนี้คือความอบอุ่น ที่มีแล้วนี่ดูหลังคาครับผมแม้จะรั่วครับผมหลังคารั่วแล้วครับผมก็ยังมีผ้ามีอะไรซื้อมาเพื่อที่จะบังน้ำบังฝนนี่นี่นี่คือเขาอยู่กันแบบ ง่ายๆครับผมนี่ชีวิตเขาก็มีความสุขแล้วครับผมตรงนี้นี่นี่นี่ครับผมชีวิตเขาก็มีความสุขเขาไม่หวังร่ำรวยหวังเงินทองอะไรเยอะแยะหรอก เขาให้อยู่ไปวันๆว่าเขาได้เกิดขึ้นมาแล้ว ชีวิตเขาก็ อย่างนี้ครับผมวันนี้ผมจะลงมือนะทำกับข้าวเอง
เขาทำย่างเนี่ยทำย่าง
เออเจ้านายมาครับอันนี้ก็ย่างอยู่ครับผมอันนี้ก็ย่างหมูย่างอะไรกินกันนี่แหละครับผม นี่ครับมีอะไรก็ซื้อมาแบ่งปันกันกินนี่แหละคือความสุขของคน นะครับมีโอกาสครับผมมีโอกาสเพื่อนฝูงนะครับผม เดี๋ยวขึ้นมากันนะเดี๋ยวผมจะนำทีมเอง เอาไก่มาเลี้ยงเอาไก่มาปั้มมาตีกันที่นี่แหละอืม นี่ครับ อันนี้ตกยามเย็นนะครับผมนี่ดอยนี่บนดอยอ่างขางเลยนะครับผมอันนี้ผมถ่ายเดี๋ยวบนดอยอ่างขางเลยครับเป็นบ้านของ เอ่อหลวงเตี่ยยะครับผมซึ่งรู้จักกับลูกชายเขา ก็หลายปีแล้วล่ะก็รู้สึกว่าเขาจะ เอ่อต้อนรับแล้วก็มีอะไรมาแบ่งปันกันได้ก็มาแบ่งปันกัน
ญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่
ครับผมนี่ครับนี่ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้อะไรครับผมก็
ญาติผู้ใหญ่
คือ คือพูดง่ายมีความตั้งใจมาครับผมไม่ได้สร้างภาพว่าจะมาทำอะไรเนี่ยคือความตั้งใจมาก็ต้องมาเยี่ยมเยียนมาอะไรกันบ้างก็เคยเมื่อก่อนนั่งกินเหล้ากินน้ำชาด้วยกัน
เป็นญาติผู้ใหญ่
แต่วันนี้รู้สึกว่าแกจะเลิกเหล้าแล้วกินแต่น้ำชาแต่ ผิดหวังนิดนึงครับผมน้ำชาไม่มีมาต้อนรับแขกเลย น้ำชาไม่มีเลย เออเดี๋ยว เออหยอกหยอกเล่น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 หักหน้าเจ้าภาพวันนี้